เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ และคณะกรรมการนิเทศออนไลน์สำหรับผู้บริหารสถานศึกษาครั้งที่หนึ่งภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนสร้างนกทาวิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ได้เตรียมการและดำเนินการตามหัวข้อนิเทศดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งจุดหนึ่ง ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง การจัดสวัสดิภาพของนักเรียน โรงเรียนสร้างนกทาวิทยาคม ได้จัดการดูแลสวัสดิภาพของนักเรียน โดยจัดระบบการจราจรภายในโรงเรียน การรับนักเรียนในการเดินทางมาโรงเรียนในตอนเช้าและเดินทางกลับ โดยมีคณะครูเวรประจำวัน ยืนรอรับและส่งก่อนเข้าและกลับจากโรงเรียนหลังเลิกเรียน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง การจัดอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมโรงเรียนให้ปลอดภัย ทางโรงเรียนได้จัดให้มีกล้องวงจรปิด ในการดูแลสอดส่องความผิดปกติภายในโรงเรียน การเข้าออกของบุคคลภายนอกที่เข้ามาโดยไม่มีเหตุอันจำเป็น การตัดแต่งกิ่งไม้ที่แห้งอาจหักลงมาทำอันตรายต่อนักเรียน หรือบุคลากรภายในโรงเรียนได้ การสำรวจสายไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อาจเกิดการชำรุด หรืออาจก่อให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรหรืออัคคีภัยได้ การติดตั้งถังดับเพลิงณจุดที่นำมาใช้ได้สะดวกเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ได้อย่างทันท่วงที หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม การให้บริการการดูแลด้านโภชนาการและสุขภาพ ฝ่ายส่งเสริมสุขภาพและอนามัยโรงเรียนได้จัดเตรียมการตรวจสอบฉลาก ภาชนะบรรจุ และการเก็บรักษาอาหาร ตรวจสอบสภาพห้องพยาบาล และตู้ยา ตรวจสอบสุขาภิบาลอาหารในโรงเรียน ตรวจสอบคุณภาพน้ำดื่มสะอาด และมีเพียงพอในบริเวณโรงเรียน สำรวจและดูแลสุขภาพอนามัยของนักเรียน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ การป้องกันกับธรรมชาติ ทางโรงเรียนได้จัดทำแผนป้องกันและจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับฤดูกาล การป้องกันกับภัยลมหนาวในฤดูหนาวของภาคเรียนที่สอง โดยตัดแต่งกิ่งไม้ให้อยู่ในสภาพที่มีความปลอดภัย ไม่ให้อยู่ใกล้อาคารหรือกิ่งไม้แห้งที่อาจตกลงมาเมื่อมีลมแรงได้ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า การป้องกันยาเสพติด โรงเรียนสร้างนกทาวิทยาคมมีนโยบายและได้จัดทำแผนการป้องกันยาเสพติดภายในสถานศึกษา จัดกิจกรรมรณรงค์และแต่งตั้งนักเรียนแกนนำในการเข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ร่วมโครงการโรงเรียนสีขาว ซึ่งปีนี้ทางโรงเรียนได้ส่งผลงานเข้าร่วมประเมินโครงการในระดับเพชร แต่งตั้งครูสายตรวจ แหล่งที่มุมอับภายในโรงเรียนเพื่อป้องกันการมั่วสุมของนักเรียน หนึ่งจุดหนึ่งจุดหก การป้องกันความรุนแรงในสถานศึกษา ทางโรงเรียนได้จัดทำโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียน ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจภายในท้องที่ เพื่อตรวจตราความปลอดภัย ป้องกันเหตุความรุนแรงที่อาจเกิดขึ้นจากบุคคลภายนอกเข้ามาได้ การเล่นการพนันออนไลน์ ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมทำความเข้าใจและอบรมในชั่วโมงเรียน ให้รู้ถึงโทษ ผลเสีย ผลกระทบที่ได้รับจากการเล่นการพนันออนไลน์ ให้ครูใส่ใจและใกล้ชิดกับนักเรียนที่อยู่ในความดูแล ในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน หนึ่งจุดสอง ด้านการสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน โรงเรียนสร้างนุคาวิทยาคมได้จัดเตรียมกิจกรรมโครงการเพื่อสร้างโอกาสในการเรียนรู้และเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เช่น โครงการฝึกทักษะอาชีพ โครงการดนตรีจิตอาสา กิจกรรมการแข่งขันกีฬาระหว่างพักกลางวัน กิจกรรมกีฬาสี ได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันในรายการและระดับต่างๆเป็นต้น หนึ่งจุดสาม การสร้างเครือข่ายความร่วมมือ โรงเรียนได้จัดทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคีเครือข่ายด้านยาเสพติด และด้านอื่นๆ ร่วมกับโรงเรียนเครือข่าย ผู้นำชุมชน องค์กรในชุมชน ผู้ปกครอง องค์กรทางศาสนา และองค์กรของรัฐ หนึ่งจุดสี่ ด้านการจัดทำแผนเผชิญเหตุ หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง ก่อนเกิดเหตุ จัดประชุมคณะครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อสร้างความเข้าใจ เตรียมความพร้อมเมื่อเผชิญเหตุ หนึ่งจุดสี่จุดสอง ขณะเกิดเหตุ มีจุดรวมพลเมื่อเผชิญเหตุ นักเรียนมีสติไม่เกิดความตระหนกตกใจขณะเผชิญเหตุ หนึ่งจุดสี่จุดสาม หลังเกิดเหตุ นักเรียนต้องสามารถปรับสภาพจิตใจได้อย่างรวดเร็ว ไม่วิตกกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นได้ สอง นโยบายจุดเน้นสพฐและนโยบายสพม อบจ ที่ได้รับมอบหมายมีการวางแผนดำเนินการอย่างไร หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษามีการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมกิจกรรมปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ เนื่องในวันสำคัญต่างๆ ของสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาทั้งสี่ด้าน สู่ห้องเรียนและนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ดังนี้คือ หนึ่ง นักเรียนต้องมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง นักเรียนต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม เมื่อจบการศึกษานักเรียนต้องมีงานทำ มีอาชีพ สี่ นักเรียนต้องเป็นพลเมืองที่ดี หนึ่งจุดสอง สถานศึกษามีการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โรงเรียนสร้างนกทาวิทยาคม ได้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และจัดกระบวนการเรียนรู้ ให้นักเรียนได้ศึกษาประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย อย่างเข้าใจถ่องแท้ หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการส่งเสริมการอ่าน เพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ โรงเรียนสร้างนกทาวิทยาคม โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการอ่านและการเขียน จึงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน เพื่อพัฒนาและส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนได้มีทักษะ ความรู้ ความสามารถ ในด้านการอ่านเพื่อที่จะนำไปสู่กระบวนการเขียนตามลำดับ ทางโรงเรียนจึงได้จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาและต่อยอดทางการเรียนรู้ให้กับนักเรียนดังนี้คือ หนึ่ง กิจกรรมยอดนักอ่าน และ สอง กิจกรรมยอดนักเขียน เป็นต้น หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษามีการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาผู้เรียน คือกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมยุวกาชาด กิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร โดยการจัดกิจกรรมการเดินทางไกล การเข้าค่ายพักแรม การฝึกอบรม และส่งเสริมสนับสนุนให้มีส่วนร่วมในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมเป็นต้น หนึ่งจุดห้า สถานศึกษามีการเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนสร้างนกทาวิทยาคมได้เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษาอย่างรอบด้าน จนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยเป็นปีที่สอง โดยในภาคเรียนที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ได้จัดทำแผนดูแลความปลอดภัยในทุกๆด้าน เช่น ระบบไฟฟ้า ระบบประปา การจราจร อาคารเรียน อาคารประกอบ ห้องน้ำ ต้นไม้ และสวัสดิภาพของนักเรียนทุกคน สาม ประเด็นท้าทายตามข้อตกลงการพัฒนางาน พี เอ ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขั้นตอนการดำเนินงานของโรงเรียน หนึ่ง กำหนดปฏิทินการปฏิบัติงาน สอง ระบุประเด็นท้าทายที่สำคัญ สาม กำหนดเป้าหมายในการพัฒนางานเฉพาะบุคคล มีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันระหว่างผู้บริหารกับคุณครู สี่ ติดตามประเมินผลการดำเนินการ ห้า สรุปและวางแผนพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนสร้างนกทาวิทยาคมขอขอบคุณคณะกรรมการนิเทศออนไลน์สำหรับผู้บริหารสถานศึกษา ครั้งที่หนึ่ง ภาคเรียนที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ